เดินระวังระวังหน่อยสิ ซุ่มซ่ามแบบเนี้ยดูสิ จะมีใครจีบไหม
มีสิ ก็ผมไงครับ
นัท นี่นายมาได้ไงเนี่ย
ก็เมื่อวานเรามีนัดกินข้าวด้วยกัน แต่พี่หลินเนี่ยก็ผิดนัดผม ผมก็เลย ต้องมาหาพี่ด้วยตัวของผมเองไง
ดื่มน้ำแค่นี้ยังสำลักได้ อายุก็ไม่น้อยๆแล้วนะ
นี่หมายความว่าไง หาว่าฉันแก่เหรอ
ใจเย็นก่อนนะครับ สำหรับผมแล้วเนี่ยพี่หลินก็ดูเหมือนรุ่นราวคราวเดียวกับผมเลยนะครับ
ขอบใจจ้ะนัท ได้ยินยัง
เออ โอ้ย
พี่ พี่ชอบพี่หลินใช่ไหมครับ
<laughs> เป็นไปไม่ได้หรอก
งั้นก็ดีละครับ คนธรรมดาธรรมดาอย่างพี่เนี่ย ที่ทำงานหาเช้ากินค่ำเป็นวันๆคงให้อนาคตที่ดีกับพี่หลินไม่ได้ พี่ว่าจริงไหมครับ นี่พี่รู้อะไรไหม ว่าพี่หลินเขาเป็นลูกท่านเจ้าสัวใหญ่ ที่รวยเป็นพันๆล้านเลยนะ พี่กับพี่หลินอะ ไม่มีอะไรที่เหมาะสมกันเลย ถ้าพี่หลินมาคบกับคนอย่างพี่ พ่อแม่ของพี่หลินก็จะตัดความสัมพันธ์จากพี่หลิน พี่ลองคิดดูดีๆนะ ว่าจะปล่อยให้พี่หลินกลับไปใช้ชีวิตที่สุขสบาย หรือจะให้มายอมทนลำบากกับคนอย่างพี่
พี่สาวคนสวยคะซื้อดอกไม้สวยๆสักดอกไหม
อ๋อมาเดี๋ยวผมซื้อให้
อ๋อต้องขอโทษด้วยนะครับพอดีว่าคุณผู้หญิงท่านนี้เขาแพ้เกสรดอกไม้ครับ
ค่ะ
พี่หลินครับ พรุ่งนี้ว่างไหมครับผมจะชวนไปดูหนัง
ได้สินัด
ดีเลยครับ
หนังเรื่องนี้สนุกมากเลยนัดว่าไหม
ใช่ครับ อ๋อพี่หลินครับ พรุ่งนี้เราไปกินข้าวด้วยกันนะครับ
อืมก็ดีนะ
ถ้างั้นพรุ่งนี้ผมไปรับนะครับ
อืม
แล้ว
ร้านนี้สวยจังเลยอ่ะขอถ่ายรูปแป๊บนึงนะ
ครับ
นัด
อ้าว
ไม่ได้เจอกันตั้งนานเป็นไงบ้างสบายดีไหม
สบายดีแล้ว อุ้มล่ะ
แล้วก็สบายดี
นี่ ไม่ได้ใส่ต้มหูมาเหรอ
อืม
ผมสวยขึ้นนะเนี่ย ดูสิผิวพรรณก็ดีขึ้นแหม
เธอก็ดีเธอก็ดูดีขึ้นนะ
จริงเหรอ
มองตาค้างเชียวนะ
มาได้ไงเนี่ย
<laughs> พอดีผมผ่านมาแถวเนี้ยแล้วก็บังเอิญมาเห็นคุณยืนเหม่ออยู่ <laughs> อ่ะดื่มน้ำนี่ซะ
ค่ะ
งั้นเราขอตัวก่อนนะ
โอเคไป
นัดเจอหลินหรือยัง
ครับ
แม่ขอคุยกับหลินหน่อย
อ่ะครับแม่ พี่หลินครับ คุณแม่จะคุยด้วยครับ
ฮัลโหลค่ะแม่
หลิน นี่ก็หลายเดือนแล้วนะที่หลินหายออกจากบ้านไป กลับบ้านเราได้แล้วนะ แม่คิดถึง
หนูก็คิดถึงแม่ค่ะ หนูขอโทษนะคะแม่
เฮ้ย พวกมึงเป็นใครวะ มาทำอะไรที่นี่
พวกเรามาพาคุณหลินกลับบ้านครับ นี่ เงินที่คุณท่านฝากมาให้คุณ ตอบแทนที่คุณดูแลคุณหลินเป็นอย่างดี
นี่คงเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดสำหรับหลิน ต่อไปเราคงไม่ได้เจอหลินอีกแล้วสินะ
พวกนายมาทำไม
คุณท่านสั่งให้มาพาคุณหลินกลับบ้านครับ
ใครบอกว่าฉันจะกลับบ้าน ฉันไม่กลับ
แต่คุณหลินครับ
ไปบอกคุณพ่อเลยนะ ว่าถ้ายังบังคับฉันอีก ฉันจะหนีไปไกลๆ ไม่ให้ใครหาฉันเจออีก ไปค่ะ เข้าบ้านกันเถอะ